สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน/บ่ายนะคะ ประจำวันที่ 16 มิถุนายน 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 9 ตัวรองก็คือ 0 กับ 4 นะคะ 7 ก็ 7 1 7 2 7 7 0 7 1 7 3 7 5 7 9 ก็รูดตัวเด่นเอานะ 9 ก็ 9 1 9 2 9 3 9 7 9 9 0 ก็ 0 0 0 2 0 4 0 6 0 9 4 2 4 3 4 4 4 7 4 9 7 9 2 0 9 2 0 9 9 7 9 8 นะคะ หรือจะจับคู่ไขว้เอานี่ 7007 7997 7447 4004 9009 เนาะ เอาอย่างนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะ แต่มันก็เข้าอยู่เด้อ อย่างน้อยๆก็ได้ขาหนึ่งอยู่นะ อาจจะเข้า 3 ตัวตรงๆก็ได้ ต่อไปเป็นจีน VIP ตัวเด่น 7 กับ 4 ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 เนาะ 7 1 7 7 0 7 1 7 4 7 6 7 9 4 1 4 3 4 4 4 7 4 9 6 0 6 1 6 3 6 8 6 9 9 1 9 2 9 3 9 7 9 8 ไม่มี 95 เด้อ ข้ามก็รูดเอาเด้อ 791 927 319 915 เลขคี่เด้อวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อันนี้ก็ 4774 4994 4664 7997 นะ จับคู่ไขว้เอาเนาะ เมื่อวานนี้ก็เข้าทั้ง 2 อย่างเลยเด้อ VIP กับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง 2 แนวทางเนาะ ก็จับเลข 4 ตัวหันก็ได้นี่ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ